รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้เราเดินทางมานอกเมืองค่ะ เพราะว่าได้ยินว่ามีร้านอาหารเปิดใหม่ เป็นแนวอาหารภาคเหนือแต๊ๆนะเจ้ามาจากเชียงใหม่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ครัวอาเซียนจึงมาแนะนำให้รู้จักกับวัฒนธรรมในการทานอาหารเหนือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเจ้าของร้านสาวสวยของเราคุณนิ่มภาวินีอุปาลี เจ้าของร้านบ้านอิ่มสบายที่บางบัวทองนั่นเองค่ะ สวัสดีคุณนิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะใช่
เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น
345 ค่ะ
345 345 เป็นเส้นที่มุ่งหน้าไปบางบัวทองสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
ถ้าไปฝั่งตรงข้ามก็จะมุ่งหน้าไปรังสิตปทุมธานีอะไรประมาณนั้นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เปิดมาได้นานแค่ไหนแล้วคะ
เพิ่งเปิดมาได้3เดือนอาจจะเป็นร้านน้องใหม่
3-4 เดือนเป็นร้านน้องใหม่แต่ว่าก็มีคน
ค่ะ
คอมเมนต์เข้าไปเยอะแยะแล้วนะว่าชื่นชอบอาหารที่ร้านบ้านอิ่มสบายด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แนะนำบอกอาหารเหนือต้องเป็นอาหารเหนือแท้ๆ
ใช
เหมือนกับที่เราทานประจำตั้งแต่เล็กจนโต
่ ใช่ค่ะงั้นก็มันจะได้ลิ้มรสสัมผัสรสชาติที่เป็นเหนือจริง
เป็นเหนือจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูแรกที่
ๆค่ะ
คุณนิ่มจะแนะนำให้เป็นอาหารเหนือคือ
ลาบหมูคั่วค่ะ
ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านถ้าไม่เคยมีประสบการณ์ในการทานอาหารเหนือแท้ๆเนี่ย
ค่ะ
จะอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าลาบคั่วมันต่างจากลาบอีสาน
ใช่มันต่างตรงเครื่องเทศที่ผสมเข้าไป
อย่างไร หนึ่งเครื่องเทศไม่เหมือนกัน
ค่ะไม่เหมือนกัน
รสชาติ
รสชาติเพราะเครื่องเทศไม่เหมือนกันปุ๊บรสชาติมันก็ต้องแตกต่างกัน
อันนี้จะอะไรรสอะไรนำรสอะไรตาม
รส รสมันก็เผ็ดนิดหน่อยแต่กลิ่นหอมของเครื่องเทศ
ลาบอีสานมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเค็มอะไรอย่างเงี้ยไปแต่อันนี้ก็จะไม่ได้เน้นเปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ด ค่ะ ใช่ ไม่ ไม่ได้เน้นเปรี้ยวเป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศตัวเครื่องเทศเนี่ยเรานำมาจากทางเชียงใหม่เลยไอตัวเครื่องเทศเนี่ยมันจะมีตัวพิเศษที่มันให้กลิ่นให้รสชาติ
ไม่ได้เน้นเปรี้ยว
ของความเป็นลาบมันจะมีเครื่องเทศตัวหนึ่งอะค่ะที่ชื่อว่ามะแขวนอะค่ะ
มะแขวน
ใช่ผสมอยู่ในตัวนี้มันจะให้รสชาติที่แบบ
อ๋อ
เป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศเวลากินเข้าไป
กินของลาบคั่วแหละ
ใช่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เป็น
ประมาณนั้นมันไม่ใช่ลาบแบบอีสานไม่ใช่อะไรมันต้องมีความเป็นเอกลักษณ์
ไม่ใช่ค่ะ มันจะมีความใช่มันจะหอมๆเผ็ดๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
หอมๆ เพราะฉะนั้นในนี้จานนี้ที่ทำให้เป็นเหนือแต๊ๆก็คือมะแขวน
ค่ะแล้วก็ส่วนของพริกลาบก็คือนำมาจากเชียงใหม่เลย
ในนี้จะมีหมู
มีหมูมีเครื่องใน
มีเครื่องในเครื่องในของหมูเหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จะมีตับม
มีตับมีไส้
ีไส้หอมเจียวหอมเจียวนี่จะ
ค่ะ หอมเจียวหอมเจียวกับกระเทียมเจียวมันจะได้กลิ่นของเครื่องเทศเผ็ด
กระเทียมเจียว หอมจริงๆด้วยเนาะ
ๆค่ะ แล้วมันก็จะเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดร้อน
เผ็ดซึมแล้วก็แบบ
<chuckles>
จี๊ดขึ้นมา
ค่ะ
อร่อยอะค่ะ จะออกเค็ม เผ็ด
เค็ม
และหอม
ค่ะ
เป็นหลักไม่ใส่น้ำมะนาวไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เลย งั้นเวลาเราจะทานเราก็ต้องรู้ว่าวัฒนธรรมการทานของเขาการปรุงของเขาเป็นแบบนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
อาหารเหนือยังมีอีกมากมายเราไปเที่ยวเนี่ยเราต้องหา
ค่ะ
ทานแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวแล้วคิดถึงอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ภูมิภาคอื่นอยากทาน ก็ต้องหาของแท้ๆแบบนี้ด้วยเหมือนกันพรุ่งนี้แนะนำเมนูอะไรดีคะคุณนิ่ม
ค่ะ พรุ่งนี้ก็คือจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่บอกว่าแท้ๆเป็นอย่างไรติดตามวันพรุ่งนี้กับบ้านอิ่มสบายที่ถนน345
ค่ะ
บางบัวทองนนทบุรีกับคุณนิ่มภาวินีกุปาลีนะคะขอบคุณวันนี้ขอบคุณคุณนิ่มมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาละหมดเวลาสำหรับครัวอาเซียนและพรุ่งนี้กลับมาติดตามอาหารเหนือกันต่อวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
ความอร่อยของ Butcher โกหกกันไม่ได้ เรามาลองพิสูจน์กันค่ะ อร่อยแค่ไหน ต้องลองเองถึงจะรู้